ครับสวัสดีครับ ผมอัชวินเพ็งศรีจากสำนักงานธกส.จังหวัดอ่างทองครับวันนี้ผมมาที่ ชุมชนอุดมสุขบ้านยางกลางหมู่ที่3ตำบลศรีบัวทอง อำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นชุมชนหนึ่งที่ธนาคารได้มาขับเคลื่อน การพัฒนาชุมชนโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการขับเคลื่อนชุมชน ซึ่งในการขับเคลื่อนชุมชนหน่วยงานที่สำคัญ อีกหน่วยงานหนึ่งที่จะขาดเสียไม่ได้ครับก็คือพัฒนาชุมชน อำเภอแสวงหาผมจะขอเชิญ พบกับ ตัวแทนจากพัฒนาชุมชน อำเภอแสวงหาครับขอเชิญครับ
ครับก็สวัสดีครับผมมนตรีนาคเกษมวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการนะตอนนี้ก็สังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอแสวงหาจะเล่าให้ฟังว่าแนวทางการพัฒนาหมู่บ้านของบ้านยางกลางเนี่ยเราพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ที่มีผลงานโดดเด่นตั้งแต่ปี 2560 เป็นต้นมาเนี่ยก็คือหมู่บ้านยางกลางเนี่ยมีผลงานก็คือชนะเลิศหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงระดับจังหวัดนะครับก็ได้รับโล่สมเด็จพระเทพไปเข้าเฝ้านะครับแนวทางในการพัฒนาหมู่บ้านอย่างโดดเด่นในหลาย ๆ เรื่องอย่างต่อเนื่องนะครับทางสำนักงานพัฒนาชุมชนเองเนี่ยได้ลงมาคลุกคลีร่วมคิด ร่วมวางแผนและก็ร่วมแก้ปัญหาที่มีแนวทางหลัก ๆ ก็คือของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทรัพยากรในหมู่บ้านจะเป็นทรัพยากรที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่และทางในการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมีความชัดเจนนะครับเน้นเรื่องการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เป็นสำคัญนะครับในเบื้องต้นก็จึงทำให้หมู่บ้านยางกลางของเราเนี่ยได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านอุดมสุขนะครับก็แต่เรื่องอื่นๆก็มีองค์ประกอบอีกหลายอย่างด้วยกันแล้วก็จุดที่เป็นไฮไลท์ของบ้านยางกลางก็คือในเรื่องของศูนย์เรียนรู้ชุมที่เรานั่งอยู่ตรงนี้มีศูนย์เรียนรู้ชุมชนขนาดใหญ่ก็คือโครงการพระดำรินะครับของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับอยู่บริเวณ ในพื้นที่ของเราด้วยนะครับก็เดี๋ยวขอฝากข้อมูลในส่วนของการเคลื่อนงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไว้เท่านี้ก่อนครับ
ครับ ในการขับเคลื่อน การพัฒนาชุมชนก็มีผู้นำของเราที่ให้ความสำคัญก็ขอเชิญพบกับผู้ใหญ่สายันพุ่มก่ำครับมาพูดในการขับเคลื่อนชุมชนแนวคิดนะของผู้ใหญ่ที่มาขับเคลื่อนมีแนวคิดอย่างไร
ครับสวัสดีครับสายันพุ่มกำครับผู้ใหญ่บ้านหมู่3บ้านยางกลาง ตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง ในส่วนของแนวคิดในการปฏิบัติงานที่ประสบความสำเร็จได้ต้องใช้คำว่าประสบความสำเร็จครับ ชาวบ้านหมู่3บ้านยางกลางของเราได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มันนำมาใช้ให้เป็นวิถีชีวิตประจำวันในส่วนของหมู่3บ้านยางกลางนั้น เราได้น้อมนำมาตั้งแต่ปี 2553 จาก 30 ครัวเรือนแรกในเรื่องของการบันทึก บัญชีครัวเรือน ในเรื่องของการน้อมนำทุกขั้นตอนของ เศรษฐกิจพอเพียงและในหลวงรัชกาลที่ 9 ไม่ว่าจะเป็น3ห่วง2เงื่อนไข การพอประมาณมีเหตุมีผลมีภูมิคุ้มกัน และอยู่บนพื้นฐานของความรู้คู่คุณธรรมนะครับ เราน้อมนำ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้น ในพื้นที่ของเราเหมาะสมกับในเรื่องของการทำด้านเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของด้านการเกษตร เพราะพื้นที่บรรยากาศของเรานั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในเรื่องของทำนาข้าว ไร่อ้อย และก็พืชผักต่างๆนะครับ พืชต่างๆ ส่วนอาชีพเสริมของชาวบ้านเรานั้น ก็จะเป็นในเรื่องของกลุ่มอาชีพต่างๆ ไมาจะเป็นขนมไทยโบราณ ในเรื่องของกลุ่มอาชีพสบู่รังไหม เรามีกลุ่มอาชีพมากกว่า 15 กลุ่มขึ้นไป ในส่วนของ เศรษฐกิจนั้นที่เราทำทุกวันนี้ประสบความสำเร็จก็มีจุดประสบความสำเร็จที่เราสามารถเห็นได้ชัดคือ ใบประกาศ ใบรางวัล รูปพระราชทานต่างๆ ส่วนในเรื่องของสังคม เป็นเรื่องสำคัญมาก กับการบริหารจัดการในพื้นที่หมู่สามบ้านยางกลางของเรา ในเรื่องการมีส่วนร่วม ของประชาชน ส่วนร่วมของลูกบ้าน ในเรื่องของทำการประชาคมนั้น มีแนวคิดแก้ไขปัญหาทำร่วมกันเปิดโอกาสทุกคนเท่าเทียมกัน และในส่วนของ สวัสดิการ ที่จะช่วยเหลือคนใน หมู่บ้านหมู่สามบ้านยางกลางของเรานั้น เราดูแลคนในหมู่บ้านในเรื่องของตั้งแต่การเกิด แก่ เจ็บ ตาย
ชุมชนอย่างที่ผู้ใหญ่ได้บอกมาแล้วนะครับ ให้เกิดผลสำเร็จมากมายครับต้องอาศัยความร่วมมือของคนในชุมชน ผู้นำ มีธรรมาภิบาล และหน่วยงานต่างๆ เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนทำให้เกิดผลต่างๆในชุมชนอย่างไรบ้างครับ
ครับต้อง พูดเลยว่าที่ชุมชนอยู่และมีความสุขและภาคภูมิใจนั้น ในเรื่องของชุมชนที่อยู่ได้ในเรื่องของ มีคุณภาพชีวิต ที่ดีขึ้นทุกคนในครอบครัว มีความรัก มีความสามัคคี มีความเอื้ออาทรช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และมีการแบ่งปันจากน้ำใจซึ่งกัน ที่สำคัญที่มีความสุขมันผ่านมาจากการมีส่วนร่วมของในชุมชนของเรา การมีส่วนร่วมเนี่ยและทุกคน เรามีการประชาคมทุกคน ทุกคนมีความสุข มีความภาคภูมิใจในบ้านยางกลางของเรานะครับ อันนี้ครับผม
ท่าน ผู้ชมที่ดูคลิปแล้วนะครับ ถ้า ชอบให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สนใจจะศึกษาดูงานติดต่อที่ผู้ใหญ่สายัน กุมพุ่มก่ำหมายเลขโทรศัพท์
0892427181 ครับ ยินดีรับดูงานในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง และอีกหลาย ๆ ด้านสามารถให้ความรู้กับคน ภายนอกชุมชนได้เป็นอย่างดีครับเรียนเชิญครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ